นี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ ที่เราเลี้ยงไว้ในฟาร์มนะครับ เราจะเลี้ยงปล่อยทั้งหมดนะครับ เพื่อให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหลายเนี่ยมีสุขภาพที่ดีที่สุด ตามธรรมชาติ แล้วก็เพื่อให้ง่ายกับการที่ คนที่สนใจจะเลี้ยงไก่พื้นเมืองแบบเป็น อาชีพเสริมที่สามารถปล่อยในที่นาหรือว่าตามไร่ตามสวนไว้ จะได้ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงเหมือนกัน <laughs> ลักษณะเดียวกัน นี่คือจำนวนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ซึ่งในฟาร์มตอนนี้จริงๆอ่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีอยู่จะมีอยู่ราวๆประมาณสัก 200 ถึง 300 ครับ ที่เริ่มไข่เต็มที่ ส่วนที่เริ่มออกไข่อีกประมาณ 400-500 ตัวนะครับ <coughs> ในฟาร์มเราครับ บางส่วนก็จะมี ปาล์มน้ำมันปลูกไว้นะครับ ซึ่งไก่ ส่วนหนึ่งก็จะกินปาล์มน้ำมันแล้วก็พวก หญ้าพวกอะไรนะครับ เป็นอาหารเสริม นอกจากอาหารที่ปกติเราให้นะครับ เป็นไงครับ นี่ก็คือเป็นสภาพการเลี้ยงภายใน สวนนะครับ เราก็เลี้ยงง่ายๆนะครับ นี่ครับ ถ้าหากสนใจพันธุ์ไก่พื้นบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่เหลืองหางขาว ประดู่หางดำ หรือว่าไก่บ้านทั่วๆไปนะครับ ติดต่อได้นะครับที่ 0918287818 นะครับ สุขสวัสดีฟาร์มครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจมาดูงานมาดูตัวอย่างการเลี้ยงได้ที่ ฟาร์มนะครับ ที่บ้านทุ่งโพตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรา พร้อมแนะนำให้ข้อมูลทั้งเรื่องการตลาดว่าไปขายด่านชายแดนแล้วติดปัญหาตรงไหน ได้ราคาประมาณเท่าไหร่ ถ้ายังไม่มีคู่ค้าเราก็สามารถแนะนำให้เข้าไปคุยพาไปพูดจากันได้นะครับ หวังว่าจะได้เพื่อน ใหม่ๆที่เป็นคนที่ชอบการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์ไก่นะครับ ที่เราขังแยกไว้ต่างหากเพื่อให้เชื้อไก่แข็งนะครับ ที่สวนเนี่ยครับเราจะให้อาหารไก่ แต่ก่อนนี้ให้แค่มื้อเดียวนะครับ ก็คือมื้อเย็น แต่ปัจจุบันนี้เราต้องให้เช้าเย็นเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ภายในเนี่ยหญ้ามันเกิดไม่ทันแล้ว สังเกตได้เลยนะครับหญ้าโล้นมาก เนี่ยครับ คุณเชื่อไหมว่าขนาดใบไผ่ ไก่ยังกินซะเหี้ยนเลยครับ ดูครับหญ้าแทบไม่มีนะครับ นี่เราล้อมไว้นะครับ หญ้าเพิ่งขึ้นมานิดหน่อย สังเกตได้เลยครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานกว่านี้นี่ รับรองว่า หมดนะครับหญ้านี้ไม่เหลือแน่ นี่เป็นต้นตะขบนะครับ บ้านผมเรียกตะกบ มันเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนที่มันโตไวนะครับ เราจริงๆอ่ะไม่ว่าสวนไหนหรือ ฟาร์มไหนหรือว่าที่ไหนที่ต้องการร่มเงาครับ เราพยายามปลูกมันไว้ครับ มันปลูกง่ายครับ ขุดเอารากที่มีต้นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มาปลูกไว้ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็โตครับ ต้นตะขบเนี่ยถ้าปลูกได้ถึง2 ปีนี้มันจะสูงได้7 เมตรครับ แล้วก็จะไม่สูงไปกว่านั้นแล้ว ถือว่าเป็นพืชที่ให้ร่มเงาที่ดี ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับเป็นพืชที่เราปลูกไว้เพื่อให้ไก่ได้ร่มเงาแล้วก็ได้กินเป็นอาหารนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาดูงานที่ฟาร์มได้นะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0918287818 นะครับ ฟาร์มเราอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจการเลี้ยงไก่ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเข้ามาคุยกันได้นะครับ เผื่อเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ